ในประเทศไทยครับ Honda ยังไม่ขายรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ต้องบอกเลยว่า Honda รถยนต์ไฟฟ้านั้นขายมานานแล้วครับ และหนึ่งในนั้นกำลังจะขายที่อเมริกา และมันมาโชว์ในงาน Japan Mobility Show ก็นั่นก็คือคันนี้แหละครับ Honda Prologue นั่นเองนะครับ Honda Prologue นะบอกก่อนว่ามันคือรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลางนะครับ ซึ่งขนาดกลางเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับผมได้สอบถามจากทาง Honda มาเลยนะ Honda เขาบอกว่า ขนาดใหญ่กว่า Toyota BC4X อีกนะ เพราะว่านี่คือรถขนาดที่อเมริกาเขาบอกว่าใช้ดีสำหรับครอบครัว ถามว่าใหญ่ไหม ถ้าสำหรับบ้านเราอ่ะคือใหญ่ แต่สำหรับบ้านอเมริกาเนี่ยเขาไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นขนาด ใช้งานได้ดี มีพื้นที่สัมภาระ มีพื้นที่ในการโดยสารและอื่นๆอีกมากมายนะอ่ะผมจะพาไปชมพร้อมๆกันนะครับ ตัวรถนะครับ ถ้ามาดูงานออกแบบดีๆนะครับ คุณจะพบว่ามันมีความคล้ายกับ CRV อยู่บางจุดนะ อย่างเช่นนะครับ กระจังหน้าที่เป็นลักษณะของปิดทึบนะครับ ซึ่งก็จะมีกระจังหน้าปิดทึบแบบนี้นะครับ มีความตันๆหน่อยนะ จริงๆ ผมแอบรู้สึกว่ามันมี กลิ่นอายของ Honda Crossroad นะครับ ใครรู้จัก Honda Crossroad พิมพ์เม้นไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณเป็นสาวก Honda ตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับ ไฟหน้านะครับ ถ้าเห็นแล้วเนี่ย นี่คือไฟหน้า LED นะครับ เป็นไฟหน้า LED ทรงเกล็ดปลาที่บ้านเราคุ้นเคยเลยนะครับ แล้วก็ Daytime Running Light ซึ่งดูแล้วมีการเล่นรายละเอียดภายในโคมด้วยนะ เห็นนะ มันจะไม่ใช่แบบเป็นไฟขาวๆ ธรรมดา นี่มันจะมีเล่นเกล็ดแก้วอยู่ข้างในนะครับ เช่นเดียวกับไฟเลี้ยวนะครับ ข่าวดี รถคันนี้ยังมีไฟตัดหมอกนะครับ ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนด้านหน้าเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ ถ้าคุณถอยออกไปเนี่ยคุณจะพบว่า มันจะดูตันๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นเอกลักษณ์ของ Honda นะครับ เพราะว่านี่คือ Honda ที่ผลิตโดย American Honda นั่นเองนะครับ ทางด้านข้างนะครับ มาดูเลยนะครับ งานออกแบบของ Honda Prologue นั้นก็จะออกแนว sporty นะครับลักษณะงานวิศวกรรมที่เรียกว่า low and wide นั่นเองนะ low and wide ก็คือเตี้ยและแบนนะครับมาดูกันทีละอย่างนะครับ ก่อนอื่นขอพาชมล้อหน่อย ผมชอบมากเลยนะครับ นี่คือล้อของ Honda Prologue เนาะเป็นขนาด 21 นิ้ว น่าจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดตั้งแต่ Honda เคยทำมาแล้วหรือเปล่า ผมว่างั้นนะ เพราะว่า Type R ยังไม่ใหญ่เท่านี้เลยนะครับ นี่เป็นล้อ 21 นิ้ว แล้วก็ใช้ยางดีด้วยนะ Bridgestone Alenza นั่นเองนะครับ ช่องชาร์จอยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ด้านข้างครับ และที่ผมบอกว่า Low and Wide นี่ให้ดูตรงนี้ครับ คือรถเนี่ยมันไม่ได้สูงมาก นี่คือ mid size นะ แล้วผมสูง 182 รถอะยังเตี้ยกว่าผมอีกนะครับ แล้วก็เป็นราวหลังคาทรงเตี้ย พอมาดูด้านข้างดีๆเนี่ยคุณจะพบว่างานออกแบบมันจะดูclean clean หน่อยนะครับ คือไม่ได้มีเส้นสายอะไรเยอะมากนะครับ อย่างเช่นประตูอย่างเงี้ยก็จะดูแบบเรียบๆเนียนๆไปนะครับ แล้วก็ Honda บอกว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เหมือนรถยนต์ไฟฟ้า นั่นคืออะไรก็ตามที่มันดู Practical เขายังใส่ไว้เช่น door handle แบบนี้นะครับ ก็คุณจะรู้สึกว่ามันคล้ายกับ Accord ใช่ไหมใช่แหละ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณคิดถูกแล้วแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของงานออกแบบด้านหลังนะครับ ก็จะดูมีความคล้ายคลึงกับ Honda CRV อยู่บ้างบางจุดนะ แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยคือ CRV มันจะป่องๆ กลมๆหน่อย อันนี้มันจะดูเหลี่ยมๆ ตันๆ ดูทับๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจทีเดียวครับ เอาละทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยถ้าคุณดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีเส้นสายที่เป็นลักษณะของกึ่ง liftback นิดหนึ่งแล้วก็มีเอวครับ เอาจริงๆผมรู้สึกว่าเหมือน Honda Follow Up ในส่วนของค่ายเยอรมันอยู่พอตัวนะ เพราะว่า ดูดีๆแล้วเนี่ย เฮ้ยมันดูคล้ายๆกับค่ายเยอรมันอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะช่วงเอวเนี่ยเห็นปุ๊บ เชี่ยใช่เลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่านี่คือ Honda Prologue เนาะก็ Honda Prologue เนี่ยนะครับจุดเด่นผมว่า 1 คือไฟท้ายที่มีขนาดยาวและใหญ่ 2 คือคาดเอวสีดำซึ่งจะมีเหมือนใน Honda Accord นะครับ 3คำว่า Honda ที่ถูกเว้นห่างนะครับ และถ้าคุณขยับออกไปปุ๊บ คุณจะพบว่า รถมันค่อนข้างดูดุดันดูทับนะครับ แล้วก็ ใส่ความสปอร์ตลงมานะครับ ด้วยนี่เลยชิ้นส่วนของกันชนที่มีการเล่นทั้ง 3 สี สีตัวถังรถสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ ปกติ Honda ไม่ทำแบบนี้นะ แต่ผมว่า นี่เปลี่ยนอะไรไปมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ เอาละครับมาดูภายในห้องโดยสารของ Honda Prologue กันบ้างนะครับ ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่านี่คืองานออกแบบใหม่นะ เอาจริงๆ Honda เปลี่ยนทั้งหมดเป็นชุดจอแล้วนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี่วงพวงมาลัยคุณเนาะก็คงไม่ต้องบอกแล้วกันว่ามาจากค่ายไหนนะครับ ที่ผมเห็นตอนนี้นะครับก็คือเบาะนั่งโดยสารเนี่ยนะครับ ด้านคนขับเนี่ยนะครับสามารถบันทึกท่านั่งได้ 2ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือคอนโซลกลางนะครับเป็นแบบ dual layer แล้วก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ สิ่งที่ Honda เขาบอกเราข้อหนึ่งนะครับ คือเขาพยายามทำให้ผู้ใช้งานรถสันดาปที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถกระโดดมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้รถมากนะ อันนึงนะ คือบางคนเนี่ยอาจจะคุ้นกับเกียร์โรตารี่ของค่ายรถจีนใช่ไหมแต่ Honda ไม่ใช่อย่างนั้นครับ Honda ใช้วิธีนี้ คันเกียร์ที่เป็น คันเกียร์มือนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ คล้ายกับของรถยุโรปเลยนะครับ ก็ออกแบบมาอย่างนี้เลยนะครับผมสตาร์ทยังมีเช่นเคย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะบอกก็คือ Honda บอกเราว่าพื้นที่ในการโดยสารตอนหลังเนี่ยครับนั่งได้แบบรถลีมูซีนเลยคำว่ารถลีมูซีนคือมีพื้นที่นั่งขนาดใหญ่เพราะว่าบอกว่าฐานล้อรถคันนี้ยาวนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ เราบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ แต่เอาละนั่นคือการ preview ของ Honda Prologue นะครับ ผมจะบอกเลยว่าคันที่ผมอยู่คันนี้นะครับ ก็จะเป็น Honda Prologue Elite นั่นเองครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบ Dual Motor นะครับ เริ่มต้นนะครับ ทาง Honda บอกว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ แต่รุ่น Elite คันที่เราอยู่เนี่ยนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 85 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จ DC ได้สูงสุด 150 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วแหละต่อการใช้งานนะผมเคยชาร์จนะครับ รถที่มีความสามารถชาร์จ DC ได้ 150 กิโลวัตต์ ถือว่าเร็วแล้วแหละนะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ แต่ส่วนที่น่าเสียดายนะ นั่นก็คือว่า Honda Prologue ตอนนี้ยังจะแนะนำเพียงในตลาดอเมริกาเท่านั้นนะครับ โดยจะเริ่มขายใน quarter ที่ 1 ของปีหน้า 2024 นั่นเองนะ ก็ ผมมองแล้วเป็นรถที่น่าสนใจนะ ถ้ามาขายไทยก็ราคาอาจจะแพง แต่ว่ารถแบบนี้ขนาดนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้นั่นเองครับ และยิ่งเป็น Honda เรื่องสมรรถนะในการขับขี่หายห่วงแน่นอนครับ เอาเป็นว่าพบกันโอกาสหน้าครับ Japan Mobility ยังมีอีกหลายคลิปครับ